โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถามมาตอบไปนะครับผมวันนี้เราก็มีมาแค่ 2 คำถามนั่นเองนะครับผมคำถามแรกจากคุณเซฟนะครับผมคุณมีหมอยยังก็ผมก็ยังไม่มีนะครับผมนะฮะต่อคำถามต่อไปนะผมจากคุณนนทาย55 TV Channel นะผมถามว่าผมอายุเท่าไหร่ก็ผมก็อายุ 13 นะก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดผมแล้วก็วันประมาณที่ 28 ก็เป็นวันเกิดผมนะวันที่ผมวันเกิดผมก็วันที่ 28 สิงหานะผมโอเคครับก็ จะมีแค่นี้แหละนะครับผมก็มีแค่2คำถามนะผมโอเคครับก็ อย่าลืมนะครับใครที่มีคำถามอะไรอยากถามเรื่องกับตัวผมก็ เม้นคำถามไว้ที่ด้านล่าง คลิปไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะผมก็อย่าลืมพิมพ์คำว่า hashtag คำว่า KHTV นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ จะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ผมถ้าชอบมากๆ กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย